กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการสำรวจจำแนกดิน เป็นหน่วยงานที่มองในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพราะฉะนั้นในแนวทางในการที่จะทำงานของกรมพัฒนาที่ดินก็คงจะต้องอิงในพันธกิจที่เรามีมาแต่เดิมนะครับ ก็คือเรื่องของการที่จะชี้ให้เห็นว่าดินตรงไหนมีคุณสมบัติอย่างไร ทางกรมพัฒนาที่ดินมีวิธีการในการปรับปรุงบำรุงดินในด้านต่างๆเนี่ยมาใช้นะครับ ทั้งเรื่องของการ ใช้สารปรับปรุงดินนะใช้วัสดุปรับปรุงดิน หรือแม้กระทั่ง ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินที่มีอยู่ค่อนข้างมาก การนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีการศึกษาค้นคว้า แล้วก็มีเป็นตำราในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินทั้งหลายนั้น ก็คงเป็นงานที่ทางกรมพัฒนาที่ดินจะนำมาบูรณาการเอามาขยายผลของพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนได้อย่างยาวนานต่อไป